เอาละครับผมขอแนบคำเตือนไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยก็ต้องบอกกันว่าอาจจะเจ็บใจได้นะครับเพราะว่าดวงผมเนี่ยที่จะเอามาโชว์เนี่ยครับมีแต่ดวงดีๆทั้งนั้นเลย ผมมักจะถูกเพื่อนๆเรียกว่าใช้ดวงเล่นนะครับถ้าเกิดว่าใครพร้อมที่จะไปรับชมดวงของผมแล้วก็เชิญชมได้เลยครับ
鮮やかな色をしたドレスを身にまとって駆け上がる城の中、目指すは一番上。外からの眺めよりはるかに綺麗な空。見つかると思ってた同じ空と気がつかないで。カゴの中見えてた世界だけじゃ何もわからない。手に入るほんの少し語り合う時間をください。 For you 見えすぎる過去未来抱きしめて不確かに揺れながら今は過ぎてゆく。したい求め自由に憧れながらでも確かに望むものは何なのでしょう。幸せの先に私が変わります。ここに来るままに降り注ぎは流れている水の中、いつまでも汚れることはない。止めどなく溢れる心よ安らかに。
เฮ้ย และต่อไปก็จะเป็นการโชว์ตีเดโบ V นะครับ แบบ one tap นั่นเองครับ คือตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมอะกำหมัดแน่นมากแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมึงตีติดบ่อยจังวะนี่ไม่ใช่แค่เพื่อนนะคนดูก็เอาคนดูพร้อมจะซัดและใครที่ดูช่องผมนะพร้อมจะกำหมัดแน่นแล้วแบบว่าเอ้ยทำไมมึงตีบวกติดบ่อยจังเฮ้ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับพอดีว่าการตีบวกมันก็ ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะฮะ
輝いた人が見え乗り越えてきた壁は今立ちはだかってるこの高い高い壁ですか。
โอเค ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ผมเพิ่งจะตีบวกติดไปอยู่ สอง ชิ้นนะ แต่มันติดรูปแบบไหน อันนี้ต้องไปดูชมเอา ซึ่งผมต้องบอกกันเลยว่า ผมก็มีทั้งตีติดบ้าง มีการันตีบ้าง มีชนะบ้าง มีแพ้บ้างนะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนจะไม่ยอมแพ้กับไอ้เกมแบบนี้นะครับ เกมที่เรารักนะครับ เกมหมาๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถึงยังไงก็ตามนะครับ เกม Black Desert มันยื้อให้ผมไม่ไปไหนสักทีหนึ่ง ก็เพราะว่าเกมมันน่าจะเอ่อรักผมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมก็รักเกมนี้นะครับ Black Desert นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกัน สอง ชิ้นสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ หรือว่ากดติดตามผมใน YouTube หรือว่าใน Twitch นะครับ มาพูดคุยกันได้ เรื่องของการตีบวก การ อ่า การย้อมชุดแฟชั่นอะไรเงี้ยต่างๆ ก็ พูดคุยกันได้ นอกจากเรื่องพวกนี้นะ ก็เรื่องส่วนตัวอะไรก็คุยๆกันนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ
โอ้โห Linkin Park ด้วย สภาพนี้ โอเค รอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งเดี๋ยว Linkin Park รอบที่สองเดี๋ยวเป็นของมิวนะครับ โคดามีนนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวระหว่างที่เพลงมาเราเราพูดคุยก่อนแล้วกันหนึ่งแปดสองเก้าเจ็ด หาร สามหกห้าศูนย์ ตีได้ห้ารอบนะครับ ตีได้ห้ารอบ ขอดูกำลังใจหน่อยครับ เอ สอง โอ้โห กำลังใจล้นหลามนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> อ่า โอ้โห ขอบคุณพี่ทัศน์ครับ ขอบคุณครับกราบไหว้ มันต้องไม่มีรอบที่สองนะ พูดดำนะ เอกฟังเอาไว้ ไป ลูกพ่อรอบแรก ทำได้สิวะ ทำได้สิวะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ย What the fuck เชี่ยเซ็งว่ะ รู้ไหมว่านี่เป็นไอเทมชิ้นแรกที่ผมการันตีนะ ผมไม่เคยการันตีที่ไหนมาก่อนเลยนะ ผมเจอการันตีชิ้นนี้โคตรเจ็บ แล้วมันจุกมาก หวังว่าทุกคนจะพอใจแล้วจะไม่โดนการันตีแบบผมนะครับ แล้วผมหวังว่าทุกคนจะตีติดภายใน สามถึงห้า ทีคนที่มาดูไลฟ์นี้นะครับ ขอให้ทุกคนแบบโชคดีนะครับ ส่วนผมติดการันตีไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าชิ้นหน้าผมอะคลิกเดียวติดแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ครับ เออ Good luck Good job.